สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่นุชอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่นุชน้องนาถกินอยู่แบบบ้านๆค่ะ วันนี้แม่นุชจะมาทำข้าวหน้าไข่ค่ะ หุงพร้อมข้าวเนาะ อันดับแรกก็คือซาวข้าวค่ะ แล้วก็มาตั้งเนาะก็กดนะคะ กดหุงนะคะทุกคน เดี๋ยวไปติดตามขั้นตอนต่อไปค่ะ ต่อมาก็เตรียมไข่ค่ะ แม่นุชก็มีชะอมนะคะ อยู่ที่บ้านไปเอาชะอมแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็พริกค่ะ เดี๋ยวไปตีไข่นะคะ เหมือนไข่เจียวนะคะ เตรียมไว้ค่ะ นี่ค่ะแม่นุชเตรียมไข่แล้วนะคะ แม่นุชก็ใส่ชะอมพริกค่ะ ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็ซอสฝาเขียวนิดนึงค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็ตีไข่นะคะ ง่ายๆค่ะง่ายๆการทำไข่นี่แล้วแต่ใครสะดวกนะคะ จะใส่อะไรก็ตามที่เรามีนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ จากนั้นก็พักไว้ก่อนนะคะ รอข้าวใกล้ดีดก่อนค่ะ ระหว่างที่รอข้าวดีดนะคะ แม่นุชก็ไปแอบเก็บตำลึงข้างรั้วค่ะ มาใส่เพิ่มวิตามินให้ร่างกายเนาะ ตอนนี้ข้าวเริ่มแห้งแล้วนะคะทุกคน ข้าวเริ่มแห้งแล้วเนาะ เทไข่ที่เตรียมไว้ใส่ค่ะ อันนี้ข้าวยังไม่ดีดนะคะ ข้าวเริ่มแห้งแล้ว ปิดไว้ก่อนค่ะ ฝาหม้อจับไหมคะ ฝาหม้อ <laughs> เดี๋ยวมารอดูผลนะคะ เรามาดูกันนะคะ หลังจากที่ข้าวสุกแล้วเนาะที่เราปล่อยไว้ละอุ หน้าตาเขาเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แม่นุชใส่ไข่แค่2ใบนะคะ ไข่ก็เลยไม่เต็มหม้อข้าวเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ขออนุญาตเลยนะคะ เอาพริกมาด้วยนิดนึง อร่อยค่ะ อร่อย เมนูง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ข้าวข้างล่างก็เก็บไว้ทานกับข้าวอย่างอื่นได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่นุชด้วยนะคะ เมนูง่ายๆค่ะ ที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ข้าวหน้าไข่หุงพร้อมข้าวค่ะ ไม่ต้องไปเจียวไข่ไม่ต้องไปใส่น้ำมันเลยนะคะ เอามาหุงพร้อมข้าวเลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์ให้แม่นุชด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
คำใหญ่ๆพี่น้อง